กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมข่าวของเราด้วยนะครับ หุ้น itv ทำปลายทางพิธายิ่งกว่าหนังชีวิต นี่คือข้อมูลเผยแพร่บทลงโทษตามมาตรา 151 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 แก้ไขเพิ่มเติมวงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมพ.ศ. 2566 เมื่อวานนี้ก่อนจะถูกลบทิ้งจากกลุ่มไลน์ผู้สื่อข่าวประจำสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.แม้จะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมายแต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่านี่เป็นบทลงโทษตามข้อกล่าวหาอย่างแท้จริง เอกสารเผยแพร่จากกกต.ใกล้เคียงกับห้วงเวลาที่เรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนำเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมมายื่นให้กกต.ประกอบการไต่สวนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ตามข้อกล่าวหาโดยยืนยันว่าเรื่องที่เกี่ยวกับการประชุมผู้ถือหุ้น itv ไม่ได้ทำให้ข้อเท็จจริงในคดีเปลี่ยนเมื่อกฎหมายบอกว่าผู้สมัครต้องไม่เป็นผู้ถือหุ้นสื่อแต่วัตถุประสงค์หลักของบริษัท itv หลังจากถูกบอกเลิกสัญญาจากสปน.คือการดำเนินธุรกิจสื่อยังคงดำรงอยู่อีกทั้งงบการเงินในไตรมาสที่ 1 ปี 2566 มีการระบุไว้ว่ามีการทำธุรกิจสื่อตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 และจะรับรู้รายได้จากการทำสื่อดังกล่าวในไตรมาสที่ 2 นี่ก็ชัดเจนในสถานะของ itv ในรัฐบาลที่ผ่านมามีกรณีร้องถอดถอนสสรวม 64 รายเข้าข่ายถือหุ้นสื่อหรือไม่ที่น่าสนใจเป็นกรณีภาดาวรกานนท์สสพลังประชารัฐถือหุ้นบริษัททาโร่ทาเลนต์ซึ่งเป็นบริษัทรับทำโฆษณาศาลเห็นว่าบริษัทดังกล่าวไม่มีรายได้จากการดำเนินการจึงมีมติเสียงข้างมากว่าบริษัทของภาดาไม่เข้าข่ายบริษัทที่ประกอบกิจการสื่อกรณีคำร้องคุณสมบัติพิธาคาดเดาไม่ได้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไรการรับรองสสของกกต.ที่ว่ากันว่าจะครบ 95% ปลายเดือนนี้จะมีชื่อพิธารวมอยู่ด้วยหรือไม่ในขณะที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าพร้อมสู้ทุกฉากทัศน์ทางการเมืองเหมือนธนาธรที่โดนข้อหาคล้ายกันแต่คราวนี้ยังมีข้อมูลการประชุมผู้ถือหุ้น itv เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย มีคำถามว่าพิธาจะรอดจากกับดักทางการเมืองนี้หรือไม่หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหนื่อยเพราะไม่ได้มีแค่กฎหมายเลือกตั้งมาตรา 151 แต่ยังมีมาตรา 82 ที่ใช้สวเพียง 25 คน ก็สามารถยื่นคำร้องส่งผ่านไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้แล้ว แถมยังมี 98 วงเล็บ 3 อีกหนึ่งมาตราที่อาจทำให้พิธาตกม้าตาย มาดูอีกประเด็นที่น่าสนใจครับ เชียงใหม่สีส้มพิธาเขย่าฐานทักษิณสะสมมวลชนรอวันแตกหัก สะสมกำลังมวลชนพิธาเดินสายบุกบ้านเกิดทักษิณตอกย้ำชัยชนะกว่าจะได้เป็นนายกไม่ง่าย กลยุทธ์ผนังทองแดงกำแพงเหล็กจะฝ่าด่านอนุรักษ์นิยมสำเร็จ ปลุกด้อมส้มต่อเนื่องพิธาเดินสายบุกบ้านเกิดทักษิณตอกย้ำชัยชนะหักปากกาเซียนกวาดสสบ้านเกิดตระกูลชินวัตรเกือบยกจังหวัด พิธารู้ดีว่าต้องฝ่ากำแพง 250 สว กว่าจะได้เป็นนายกไม่ง่าย กลยุทธ์ผนังทองแดงกำแพงเหล็กสะสมมวลชนรอคอยวันแสดงพลังส้มทั้งแผ่นดิน สัปดาห์นี้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลมีเดินสายขอบคุณประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางและจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสองสมรภูมิที่ด้อมส้มล้มบ้านใหญ่เพื่อไทยชนิดหักปากกาเซียน ที่สำคัญชัยชนะของก้าวไกลในเชียงใหม่บ้านเกิดของทักษิณชินวัตรและเป็นที่มั่นทางธุรกิจการเมืองของตระกูลชินวัตรเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อ ประเด็นการใช้มวลชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กภัควดีวีรพาสพงศ์นักแปลอิสระผู้เกาะติดการเคลื่อนไหวของประชาชนให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นว่าระบบการเมืองที่เข้มแข็งต้องมีการรวมกลุ่มข้างนอกของประชาชนด้วย หากกลุ่มอนุรักษ์นิยมไม่ยอมให้พิธาได้ขึ้นเป็นนายกมันอาจจะคล้ายๆตอนปี 63 ที่มันมีม็อบออร์แกนิกออกมาเยอะแต่ว่าครั้งนี้คิดว่ามันน่าจะไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมันน่าจะลามไปถึงต่างจังหวัดด้วยน่าจะมากกว่าปี 63 สำหรับคิวของพ่อส้มหรือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในภาคเหนือเริ่มจากวันพุธที่ 14 มิถุนายนตอนเที่ยงปราศัยขอบคุณด้อมส้มที่สวนสาธารณะ 5 แยกหอนาฬิกาอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง วันพฤหัสบดีที่ 15 มิถุนายนบ่ายโมงที่ตลาดสดเทศบาลตำบลหางดงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่และตอนเย็นที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ล้มบ้านใหญ่ชินวัตรหลังเลือกตั้ง 14 พฤษภาคมในรายการแคร์ทอล์กทักษิณชินวัตรยอมรับว่าแพ้กระแสก้าวไกลในสนามเชียงใหม่แถมยังบอกว่าอดีตสสเพื่อไทยในหลายเขตไม่ค่อยลงพื้นที่มีอาการประมาท ไม่มีใครคิดหรอกว่าเพื่อไทยได้สสเชียงใหม่แค่2คนคือเขต 5 จุลพันธ์อมรวิวัฒน์และเขต 10 ศรีโสภาโกฏคำลือส่วนที่ลำปาง 4 เขตเพื่อไทยได้สสคนเดียวคือเขต 2 ธนาธรโล่สุนทรและตระกูลจันทรสุรินทร์ที่เคยผูกขาดสสลำปางเขตใต้สอบตกทั้งพ่อทั้งลูกณัฐกรวิทิตานนท์คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยอมรับว่าคาดไม่ถึงต่อปรากฏการณ์ส้มยึดเชียงใหม่บ้านเกิดของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรซึ่งการเลือกตั้งหนนี้คนเลือกจากกระแสจริงๆโดยไม่สนใจว่าผู้สมัครสสเป็นใคร อีกด้านหนึ่งบ้านใหญ่ในภาคเหนือต่างจากบ้านใหญ่แบบสุพรรณบุรีและบุรีรัมย์ที่ไม่สามารถยึดครองพื้นที่ได้ทั้งจังหวัดจึงพ่ายกระแสสีส้มเมืองเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนมีข้อน่าสังเกตว่าพิธาเลือกไปปราศัยขอบคุณด้อมส้มที่อำเภอสันทรายและอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากเป็นสองเขตที่ก้าวไกลชนะเพื่อไทยขาดลอยเขต 4 อำเภอสันทรายอำเภอแม่ริมพุทธิตาชัยอนันต์ได้ 62,009 คะแนนชนะวิทยาทรงคำอดีตสสเชียงใหม่ 5 สมัยที่ได้แค่ 21,942 คะแนนเขต 8 อำเภอสันป่าตองอำเภอหางดงภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ได้ 50,878 คะแนนชนะณัฐพัฒน์รัฐพไทยลูกชายนพคุณรัฐพไทยอดีตสสเชียงใหม่ 4 สมัยที่ได้ 35,237 คะแนนอาจารย์ณัฐกรวิทิตานนท์วิเคราะห์สาเหตุที่พรรคก้าวไกลชนะในเขต 4 ว่าเกิดจากการขยายและการเคลื่อนย้ายของประชากรในพื้นที่อำเภอสันทรายซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่เป็นอันดับ 2 ของจังหวัดเชียงใหม่ทุกวันนี้อำเภอสันทรายมีหมู่บ้านจัดสรรเพิ่มขึ้นและเป็นแบรนด์จากกรุงเทพที่เป็นปัจจัยหนึ่งของการเกิดความเป็นเมืองและนำมาซึ่งชัยชนะแบบถล่มทลายของพุทธิตาชัยอนันต์ไม่นับในพื้นที่เขตอำเภอเชียงใหม่และอำเภอสันกำแพงบ้านเกิดของตระกูลชินวัตรที่พรรคก้าวไกลกวาดเรียบคือเขต 1 เพชรรัตน์ใหม่ชมพูเขต 2 การนิกจันทดาและเขต 3 ณัฐพลโตวิจักรชัยกุลปรากฏการณ์ด้อมส้มสร้างความมั่นใจให้แก่พิธาและแกนนำพรรคก้าวไกลว่าพวกเขาจะฝ่าด่านสวและจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์คมชัดลึก .net ครับ